ทาวน์โฮมรูปแบบใหม่สไตล์ Modern กับที่นี่เลยค่ะ โครงการ The Connect สรงประภาดอนเมือง โดยตัวบ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่กว่า สามสิบเอ็ด ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตรด้วยกัน โดยหน้าบ้านมีพื้นที่กว้างสามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน ที่สำคัญบ้านหลังนี้อยู่ตรงหัวมุมและมีพื้นที่ข้างบ้านให้เยอะมากๆ จะทำเป็นที่นั่งชิลหรือสวนหย่อมเล็กๆก็ได้ พาไปชมข้างในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับห้องโถงหรือห้องรับแขกตรงนี้ที่กว้างมากๆ ถัดมาเดี๋ยวจะพาคุณแม่บ้านสายทำอาหารมาชมตรงห้องนี้นะคะ เพราะเป็นห้องครัวที่ต่อเติม built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้สามารถปรุงอาหารได้อย่างสะใจมากๆเพราะพื้นที่กว้างสุดๆ ถัดออกมาจากห้องครัวนะคะ ทางขวามือก็จะมีห้องน้ำนะคะ ซึ่งตัวห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ชั้น สอง กันต่อเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ซึ่งชั้น สอง ก็จะมี หนึ่ง ห้องน้ำ โดยพื้นที่ทั้งสองห้องนี้นะคะ จะมีพื้นที่ขนาดที่เท่ากันนะคะ และจะมีห้องน้ำอยู่ตรงโซนระหว่างกลางนะคะ และห้องสุดท้ายอันนี้เป็นห้องที่เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะเป็นห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่จนกระทั่งสามารถแบ่งเป็นห้องทำงานได้อีกห้องหนึ่งเลยแหละ หรือคุณแม่บ้านสาวๆ คนไหนจะทำเป็น built-in closet เพิ่มเติมก็ได้นะคะ และมีประตูทางเข้าห้องน้ำเชื่อมด้วย นอกจากนี้โครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมหรือสนามเด็กเล่น รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์ชีวิตในเมืองเดินทางสะดวกมากๆ ใครสนใจติดต่อสอบถามนัดดูบ้านเพิ่มเติมกันได้นะคะ